ขิงสวัสดีจ้าใครคิดถึงคุณพ่อก็กดไลค์ นะครับขอจอขอใจให้คุณพ่อด้วยนะครับวันนี้ นะครับ ก็ ใครจะมีกำลังใจให้คืนนี้นะครับที่อยุธยาก็ฝากทุกคน ตรง ได้เลยนะครับเพราะพ่อไม่ได้ไลฟ์มาประมาณ8 วันนะ
ทำไม
<laughs> ไม่ได้ไลฟ์ จะพูดว่าขี้เกียจหรือขี้เกียจก็ไม่รู้นะลุงนะ ไม่ค่อยได้มีเวลาไลฟ์นะครับไม่ไลฟ์มานานนะครับ แต่ก็ขอบใจนะครับขอบใจ ลูกใบนะครับ ที่ทุกคนร่วม ตุ้งฝากให้พ่อครับวันละ10 ใบแดงนะครับผมลูกใบนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับก็มีหลายชื่อนะครับที่มีชื่อมานะครับพ่อก็บางลูกพ่อก็ถ่ายรูปแล้วก็ได้ลง Facebook ออกไปแล้วนะครับก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่เตรียมใจให้คุณพ่อนะครับวันละ10 ใบแดงนะครับลูกใบ แล้วก็รู้สึก แล้ววันนี้น่าจะไลฟ์ประมาณสักครึ่งชั่วโมงกว่าๆนะครับไม่รู้ว่าแม่เขาจะลงมาตอนไหนนะครับเพราะตอนนี้เราอยู่ที่อยุธยานะครับแม่ก็ไลฟ์อยู่นะครับ แม่ไลฟ์อยู่นะครับสวัสดีทุกคนนะฝากขอจอขอใจคุณพ่อด้วยใครเข้ามาทักทายนะครับสวัสดีทุกคนนะครับวันนี้เราเล่นที่วัดอะไรนะ
ไม้ตาครับ
ไม้ตา
บางไทร
บางไทรนะครับไม้ตาบางไทรนะครับ ใครอยู่ใกล้ก็ไปชมกันได้เลยนะครับทุกคน สวัสดีพ่อไม่เปิดไฟล่ะจะได้ชัดกว่านี้อ่ะลองเปิดไฟดูดิขอให้เปิดไฟ ชัดไหมทุกคนเพราะว่ามันมัวนะ
มันย้อนแสง
มันย้อนแสงนะลูกสวัสดีครับพ่อนึกสวัสดีครับชัดไหมทุกคนเมื่อกี้ใครพิมพ์มาเขียนบอกพ่อดูดิ มันย้อนแสงนะครับทุกคนครับมัวเช่น คลิปที่ <laughs> มัวเหมือนกัน แว่นพ่อใช่แว่นพ่อมัว ยังไม่ได้ชัดพ่อโอเคขอบคุณนะครับ ยังไม่มีเวลาไปตัดแว่นใหม่เลยมันมัวหมดแล้วนะครับไม่มีเวลานะครับเดี๋ยววันไหนว่างก็จะไปตัดแว่นใหม่นะครับสวัสดี300กว่าคนด้วยนะครับนี่แสดงว่ามีคนคิดถึงพ่อมากคิดถึงเยอะมากเลยพ่อหายจากวงการไลฟ์สด
แม่เขาฟัง
ไป อาทิตย์กว่าๆนะครับเกือบ10 วันนะลูกน้องทุกคนนะครับไม่ได้ไลฟ์เลยนะครับแต่ก็ยังขอบคุณกับทุกๆกำลังใจนะครับที่ฝากลูกใบมาให้คุณพ่อนะครับขอบคุณมากๆเลยแล้วก็ลูกแจงแข็งระแวงนะครับวันนี้ ลองไลฟ์ดูสิว่าจะมีกำลังใจโอ้โห300กว่าคนเนี่ยนะครับคนละ1ใบแดงนะพ่อนะวันนี้นะเป็นกำลังใจคุณพ่อนะครับ ฝากเขาจอเข้าใจนะครับชัดแล้วนะเนี่ยไฟมันอยู่บนหัวเนี่ยนะ
เกลปะ
เนี่ยถ้าอย่างเงี้ยชัดเลยเห็นปะ เห็นปะ
เกล
ถ้าอย่างงี้หน้าชัดดีกว่าเก่า คิดถึงพ่อนึกแม่ใหม่จ้าขอบคุณครับ NO ชื่ออะไรพ่ออ่านไม่ออกนะครับเป็นภาษาอังกฤษนะครับก็คิดถึงเช่นเดียวกันเอ้ยเอาไว้อย่างเงี้ยดูดิ ไม่เป็นไรมัวมัวนิดๆหน่อยๆ <coughs> มันจะมัวก็เสียงพ่อก็พอไลฟ์สดทีไรชอบเสียง
ซื้อให้ยัง
แห้งทุกทีเลยนะครับ
ไป
วัดไม้ตาอยุธยาจ้าทุกวันนี้นะครับสมศรีขอบคุณดอกหัวใจส้มด้วยนะครับหัวใจส้มด้วยนะครับ วันนี้พอจะมีเวลาสักครึ่งชั่วโมงนะทุกคนนะเพราะแม่ก็ไลฟ์อยู่ข้างบนนะครับถ้าลงมาได้ไปได้เลย นะครับ